สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนวันนี้ก็พบเจอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องนาริตาน้องโตเกียวด่วนล่าสุดพ่อบิ๊กกอดลูกๆและพูดแบบนี้อบอุ่นน่ารักมาก FC แห่คอมเมนต์รัวๆพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องพร้อมกอดลูกแล้วน่าฮักคักพี่น้องน้องโตเกียวแม่น้องเฮ็ดปากแหลมๆกอดพ่อตาหักแต่พี่น้องพ่อบิ๊กเพิ่นก็โพสต์ปากแหลมๆจุบแก้มคุณพ่อบิ๊กน่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักจังเลยพี่น้องพ่อกับลูกเจอกันพี่น้องแล้วแล้วก็มีอีกภาพหนึ่งพ่อกับลูกอยู่นำกันลูกผมโตเป็นสาวเป็นหนุ่มแล้วน่าภูมิใจในตัวหนูทั้งสองมากโอ้ยน่ารักคักพี่น้องน่าฮัก FC ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีรัวๆพี่น้องตาฮักหลายบอสปอ บอสบิ๊กพ่อบิ๊กขอบคุณเธอจังเลยพ่อกับลูกน่ารักที่สุดเลย FC ก็เข้ามาส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้องโตเกียวลูกน่ารักมากอบอุ่นเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นที่สุดค่ะไม่รู้เป็นไรขอบชอบมากอยากดูมากมันออกมาจากใจอยากให้เขามาอยู่กับครอบครัวลุ้นกับเขามาตลอด FC ก็ได้ตะลุ่นเนาะพี่น้องเขาก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องจ้ามือน้อยๆของพี่สาวที่โอบกอดหลังน้องอูดูอบอุ่นมากแม่นพี่น้องจ้าน้องนาริตาฮักหักน้องหอมน้องตลอดได้พี่น้องมีความสุขไปกับเบิดสามพ่อลูกแม่นพี่น้องจ้าเห็นแล้วก็ยิ้มตามเนาะพี่น้องตาหักคักพี่น้องชอบมือพี่สาวที่โอบหลังน้องชายแม่นพี่น้องน้องนาริตาตาหักคักเบิ่งหลายรอบวนมาเบิ่งอีกเสียเกียวเจตะพ่อบิ๊กน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องอบอุ่นน่ารักมากค่ะเป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักมากพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็เว้าคำเดียวกันอบอุ่นน่ารักมากคุณพ่อหน้าตามีความสุขมากแม่นพี่น้องเนาะลูกเราก็ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องอบอุ่นจังเลยยิ้มตามเลยพ่อบิ๊กเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากค่ะเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากดีต่อใจแม่นเนาะพี่น้องพ่อบิ๊กได้กำลังใจจากลูกๆเต็มเปี่ยมน่ารักที่สุดเลยค่ะเบิ่งแล้วน้ำตาสิไหลน่ารักที่สุดเลยน่ารักมากความคิดส่วนตัวนะว่าทั้งสองคนยังรักกันอยู่สักวันหนึ่งถ้าใครมีอะไรก็อาจจะกลับมาหากันเพื่อลูกกะรอลุ้นไปเนาะพี่น้องเพราะเป็น FC ก็ให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยเด็กๆน่ารักอบอุ่นมากค่ะ น้องพี่น้องน่ารักที่สุดเลย น้องนาริตะน้องโตเกียวพ่อบิ๊กภาพที่ดูแล้วมีความสุขมากจ้าแม่นพี่น้องจ้าก็เป็นกำลังใจให้พ่อบิ๊กแม่แพรวน้องนาริตะน้องโตเกียวพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย